Uh, oh, twenty-seven years, almost twenty-eight years. Oh, she really rich, you know. Yeah. She really rich. She have big house, like right? yeah. and four room, <laughs> four room, like right? yeah, I remember. And, I work here and 20, you pay done already? Not yet, but almost. Almost, almost finished. Yeah. She working hard. She have she year, had two jobs, yes, Yeah. Two job and and after she I work for years, twenty years. Yeah. She really nice, grand. แกรนมาชอบที่จะเรียกกันเธอว่ายังแกรนมาเธอเพราะว่าโอ้มีมีหลานชายแล้วแต่หลานชายนี่หลานชายหกขวบแล้วใช่ไหมหลานชายหกขวบแล้วใช่ไหมยอยอดแกรนซั้นห้าโอนไฟเยอโอนโกเกริชคุ๊บคูเด็กอนุบา So July will go get it one. Mm. Um, will be turned seven. six, like, six, big, six, year old. Yeah. And, and then big boy now. And, then you like boy. Canada. You love I Canada. Like Canada. I like Canada. You like job acting the care. Yeah, I like job the Yeah, A lot I money, big money. yeah. <laughs> yeah. Send back home. <laughs> send back oh, to Sudan. Right? Oh, like. <laughs> ซีวล e ทุกคนเป็นอย่างนี้เว r y n ลี่เป็นคนคนดำเขาจะ Nice มากเลยชอบพูดชอบคุยชอบเล่นด้วยแย่เพื่อนแต่ละคนเขาก็ n น c e นะมีเพื่อนหลายประเทศหลายเชื้อชาติมารวมกันอยู่ที่เอ็กเซนดิ a r ค มาจากแอฟริกามาจากยุโรปก็มีมาจากเอเชียเราก็เยอะพวกฟิลิปปินส์พวกเวียดนามจีนมีคนไทยอยู่ที่นี่คนเดียวใช่ไหมเป็นคนไทยคนเดียวอลิมีไทยไทยไทยแลนเดียไทยแลนด์วันไทยแลนด์เนี่ยโอเคแต่งคิ้วสวยมากติดตามต่อนะคะ นางจะเต้นให้ดูค่ะวันนี้วันนี้เพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟจากซูดานกำลังแดนซ์อีกค่ะอันนี้คือแดนจากแอฟริกาซูดาน My best friend you move a little bit I can see t o close okay okay one two three ดึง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 ดง ด <Christmas. S 1> <sh arp> ูด okay. yeah. ูกลนนะดูกลนดูกนเหมือนใส่สปริงเลยอ่ะดึงดดึงๆดึงดึงดึงดงดึงดึงดึงเดึงดึงโอเคซิงเพื่อนจากสุดาค่ะวันนี้ขอให้เพื่อนเต้นให้ดู วัฒนธรรมการเต้นลําของสูดานเป็นแบบนี้ค่ะไม่มีไม่มีมิวสิกดิงดิงอ่ะดิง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 ดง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 ะดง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 วันจูดี้ดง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 

my last day is tuesday my four day left you just come how many day three day today yeah two day two day today that's a two day today two day today yeah tired already i'm tired already <laughs> no no vitamin m <laughs> โอ้ยทุ d a y you r i c h today you r i c h มานหนี้เงินเดือนออกคะ่ะ <Yeah. S 1> เยอะเงินเดือนออกทุกทุกสองอาทิตย์จีตเต้นลันเต้นลำสีสีเออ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 ,อเออเหลือแต่นางอยู่มีคนเดียวทางทำตำแหน่งเนี่ยเวาคิดปิง้งแฮมปิ้งไอไอเท่า you go get food Oh, okay, okay. Yeah, you forgot food. Yeah. No. For no. Grandmother, come get food. Come to get food. Đứng, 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 đứng time okay, thank you so much. Oh, làm Yeah, wait, I will have. Working, thank you. Yeah, okay, thank you so much. you are <coughs> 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 huh? Yeah, okay, thank you you Yeah, thank you so much. อยู่ที่นี่ต้องใส่เฟ c ชิลใส่แมสสวมหน้ากากกันใส่แว่นตาทำงานป้องกันโควิดที่ตรงนี้คือห้องอาหารนะคะเละชิดเดนทานอาหารเช้าเสร็จแล้วตอนนี้เฮาคิปปิ้งก็มาทำงานทำความสะอาดค่ะขอลาคุณผู้ชมเพื่อนๆไปก่อนนะคะ